สวัสดีนะครับสมาชิกนะครับเป็นแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับเหรียญหน้ายักษ์ปีห้าสี่ หลายๆท่านนะครับส่งมาถามนะครับว่า เหรียญเนี่ย ของตัวเองนะครับต่อโค้ดฝั่งซ้ายเนี่ยเก๊ไหมนะครับทำไมบางองค์ต่อโค้ดฝั่งฝา นะครับ สำหรับเหรียญหน้ายักษ์เนี่ยนะครับ เนื้อทองเหลืองมีการสร้างด้วยนะครับ นะอ่ะผมให้ดูก่อน นะครับที่ต่อโค้ดฝั่งซ้ายเนี่ย เพราะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสำหรับทองแดงเนี่ยเขาจะตอกเนื้อต่อโค้ดฝั่งฝานะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ โดยรวมก็ยังต้องดูภาพรวมของพระเหมือนเดิมนะครับนั่นคือ ดูความคมของพระนะครับดูโค้ดนะครับดูความตึงของผิว นะครับดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ จะเป็นโค้ดฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเนี่ยคือจริงๆแล้วต้องดูที่เนื้อ เนื้อทองเหลืองเนี่ย จะต่อโค้ดฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ทองแดงจะตอกด้านขวามือนะครับอ่ะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับหลายๆท่านทักมามากมายนะครับว่าให้ดูพระให้หน่อยนะครับ จะได้ดูกันให้เป็นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับกฐินหน้ายักษ์เนี่ย จดจำโค้ดให้แม่นนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับแป๊บนึงนะ แทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะเพราะมันชัดนะครับนี่นะ นี่นะครับ โค้ดตัวนี้นะครับนี่นะ ซ้ายขวาจะเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะทองเหลืองกับทองแดงต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับ นั่นคือโค้ดตัวนี้นะครับนี่นะ ตัวเดียวกันนะครับแต่คนละฝั่งนี่นะ อ่า สังเกตนะครับว่า เหรียญแท้เนี่ยนะครับจะมีเส้นเส้นเส้นของตัวตอนที่กดแม่พิมพ์นะครับกระเทาะแรงๆนะครับเป็นเส้นรัศมีวงกลมรอบเหรียญเลยนะครับนี่นะ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูขอบตัดด้วย นี่นะ ขอบตัดตัวเดียวกันนะครับทองเหลืองกับทองแดงเนี่ยตัวเดียวกัน นี่นะ ตัวเดียวกันนะครับมีราวฟันเล็กๆวิ่งวิ่งบริเวณสันขอบข้างนะครับนี่นะเป็นตัวตัดกิน กินค่อนข้างลึกนะครับนะกินกินแทบสุดแทบสุดแทบสุดมีดเลยนะ นี่นะครับกินแทบสุดมีดเลยนี่นะครับ เนี่ย ที่เดียวกันหมดนะครับนี่นะขอบตัดนะครับของแท้ อ่านี่นะครับ ทองเหลืองกับทองแดงโค้ดตัวตัดตัวเดียวกันนี่นะครับ อ่า ผมให้ดูก่อน นะครับ เวลาเพื่อนๆไปเจอจะได้ ดูเป็นนะครับ ลำดับแรกเราต้องพิจารณาที่ ความคมของพระนะครับ ดูหน้านะครับ ใช่ไหม แล้วค่อยมาดูขอบตัดนะครับ อ่า ต่อไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง คลิปแรกที่ทำไปอาจจะไม่ อาจจะเขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้ลงรายละเอียดด้านเรื่องขอบตัดให้ดูนะครับ อ่า นี่ด้านหลังนะครับ ขอบตัดนะ สันขอบเหรียญเนี่ยต้องเรียบนะครับ สังเกตนะ ของเก๊ที่ผมเห็นน่าจะเป็นเส้นลายตะไบนะครับ บริเวณสันขอบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ อ่า หน้ายักษ์ห้าสี่เนี่ย สันขอบต้องเรียบนะครับ เรียบตึงเลยเห็นไหม บริเวณสันขอบเหรียญนะครับ ยก ยกสูงนะครับ พิมพ์จะไม่ตื้นนะ พิมพ์จะไม่ตื้นนะครับ พิมพ์จะไม่ตื้น เรื่องของไก่ เรื่องของอะไรพวกนี้ดูนะ ความคมชัดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องความคมชัดของเหรียญนะครับ นี่นะ ทองเหลืองเนี่ยจัดสร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญนะครับ จะสร้างน้อยนะ ราคาก็จะแพงกว่าทองแดงนะครับ นี่นะ ดูนะครับ ตัวหนังสือก็ยังคมๆอย่างนี้นะ อ่ะ ทีนี้นะครับไปดูเรื่องของเวลาซื้อขายนะครับ ก็ไปดูความสวยนะครับ สี ผิวนะครับ พื้นผิวความตึงของเหรียญนะครับ จริงๆจะมีแยกบล็อกแยกอะไรอีกนะ นะครับ ปัจจุบันมีการเล่นหาแบบแยกบล็อกนะครับ สระโอแตกไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ หลายๆบล็อกนะครับ แต่ก็จริงๆก็เหมือนกันนะครับ ถูกสร้างมาในวาระเดียวกันนะครับ ก็พิจารณาตามความสวยของเหรียญเรื่องของราคานะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ คนสอบถามในเรื่องตัวโค้ดเนี่ยมาเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยด้วยนะครับ